ต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ ชาวหนองคายนะคะเพิ่นได้มีการร่วมกันอัญเชิญนะคะหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายค่ะขึ้นประดิษฐานภายใน พระอุโบสถวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงถือว่าเป็นการปิดงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างสวยงามค่ะ ที่วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พระเทพวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าอาวาสวัดโพเจ้าอาวาสวัดโพค่ะขออภัย พระอารามหลวงนายสมภพสมิตาสิริค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวหนองคายกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถโดยพิธีอัญเชิญค่ะได้มีการจัดให้มีขบวนแห่หลวงพ่อพระไสยออกจากพลับพลาหลวงพ่อพระไสยแห่รอบพระอุโบสถสามรอบก่อนอัญเชิญกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถเช่นเดิมหลังจากที่ได้อัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงจากพระอุโบสถเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเพื่อให้ประชาชนชาวหนองคายค่ะและนักท่องเที่ยวได้มีการสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างใกล้ชิดโดยมีประชาชนชาวหนองคายและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากทั้งนี้ค่ะในช่วงของประเพณีมหาสงกรานต์อีสานหนองคายสมโภชสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยในวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีค่ะชาวหนองคายเพิ่นสิมีการอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงจากพระอุโบสถก่อนสิมีการแห่รอบเมืองโดยมีขบวนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จากวัดในชุมชนต่างๆภายในเขตเทศบาลร่วมขบวนแห่นำค่ะเพื่อให้ประชาชนได้มีการสรงน้ำอย่างทั่วถึงหลังแห่รอบเมืองเสร็จแล้วก็จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยขึ้นประดิษฐานภายในพลับพลาหลวงพ่อพระไสยหน้าพระอุโบสถเพื่อเปิดให้ประชาชนได้สรงน้ำและบำเพ็ญกุศลอย่างใกล้ชิดก่อนที่สิมีการประกอบพิธีอัญเชิญกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถเช่นเดิมในวันเสาร์ของวันที่ สิบแปด เมษายนของทุกปีถือว่าเป็นการปิดงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคายและสมโภชสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยสงกรานต์พาเขามาสมมาหลวงพ่อพระไสยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างสมบูรณ์เลยค่ะ